สวัสดีครับ วันนี้วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูเก่งจะมาสอนเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ อาหารคือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย และช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง อาหารแต่ละชนิดที่รับประทานในแต่ละวันให้ประโยชน์ที่จำเป็นต่อร่างกายแตกต่างกัน ดังนั้นจึงควรเลือกรับประทานอาหารอย่างหลากหลาย และเหมาะสมกับร่างกาย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าอาหารหลัก 5 หมู่นั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ หมู่ที่ 1 โปรตีน โปรตีนถือว่าเป็นธาตุอาหารที่สำคัญที่สุดในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อาหารประเภทโปรตีนได้แก่ เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่ว หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต เป็นสารอาหารที่เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของมนุษย์ อาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน หมู่ที่ 3 เกลือแร่ เกลือแร่หรือแร่ธาตุเป็นสารอาหารอีกประเภทหนึ่งที่ร่างกายต้องการและขาดไม่ได้ เพราะแร่ธาตุบางชนิดเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและกล้ามเนื้อบางอย่าง เช่น กระดูก ฟัน เลือด บางชนิดเป็นส่วนของสารต่างๆที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตในร่างกาย เช่น ฮอร์โมน เฮโมโกลบิน เอนไซม์ เป็นต้น อาหารประเภทเกลือแร่หรือแร่ธาตุได้แก่ พืช ผักชนิดต่างๆ หมู่ที่ 4 วิตามิน วิตามินเป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการในปริมาณน้อย แต่ก็ไม่สามารถขาดได้ ถ้าขาดจะทำให้ร่างกายของเราผิดปกติ หรือเกิดโรคต่างๆ อาหารที่ให้วิตามินได้แก่ ผลไม้ชนิดต่างๆ หมู่ที่ 5 ไขมัน ไขมันเป็นอาหารที่ให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ช่วยในเรื่องการดูดซึมของวิตามินที่ละลายในไขมัน อาหารที่ให้ไขมันได้แก่ น้ำมันจากสัตว์ น้ำมันจากพืช เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับอาหารมีให้เราเลือกรับประทานเยอะมากนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วนะครับจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรง เรามาสรุปบทเรียนวันนี้กันนะครับอาหารที่เรารับประทานในแต่ละมื้อควรมีสารอาหารครบทั้ง5หมู่เพื่อร่างกายของเราจะได้เจริญเติบโตและแข็งแรงดังนั้นเราควรให้ความสำคัญในการเลือกรับประทานอาหารเพราะอาหารมีให้เลือกทานหลากหลายเราก็ควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ครูเก่งต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ